ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนครับหมีครับหาตอนนกอีกแล้วครับตอนนกเขาครับพี่น้อง ซ้อมไว้ครับไปงานแข่งตอนนกเขาครับ เร็วๆนี่แหละครับ ก็คือเก่าครับพี่น้อง บางนาคีครับซึ่งจัดให้หนึ่งแต้มแล้วครับมือนี้ครับ ติดต่อมาอีกครับพี่น้องโอ้ลมครับมือนี้ มาขึ้นลมครับหนาวอีกแล้วครับพี่น้อง ปักบวงนะครับ นี่ครับปักไว้แล้วครับ นี่นกมันขันอยู่นี่ครับ ผมก็เลยออกมาข้างนอกมาปักวันนี้ครับก็มีกกใหม่ครับ เอานกต่อไปนี่ครับขันมันมาเกาะบ่นี้ นกต่อเห็ดมันก็ต้องลงนะครับพี่น้องเดี๋ยวปล่อยนกกันครับ มันลมแห้งครับพี่น้อง โอ้ลมขักสุดครับ แกนคนครับ มีนกมาครับพี่น้องเห็ดอยู่กกไกลๆครับพี่น้อง ยอดครับพี่น้องแพ็คคู่ครับรอเอาจนได้ครับ สี่ห้าครั้งแล้วครับยังไม่ได้แพ็คคู่วันนี้จัดให้ครับ สี่ห้าครั้งแล้วครับพี่น้องยังไม่ได้แพ็คคู่มือนี้จัดให้ครับนาคีครับ แต้มที่สามครับ สามแต้มแล้วครับวันนี้ครับ ตัวแดกลงก่อนครับลงฟังคุณครับ จานตัวนี้ครับ หมานครับ เอาจนได้ครับพี่น้องแพ็คคู่ครับ สองสามเทือแล้วครับ ลงบะไดแพ็คคู่ครับ นี่จัดให้ครับพี่น้องมันหมานครับ